สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้คุณอยู่กับช่อง phimchannel นะคะ วันนี้พิมจะพาเพื่อนๆไปที่ท้องฟ้าจำลองค่ะ ซึ่งเทปนี้พิมได้ถ่ายไว้ตอนที่พิมกลับไทยนะคะ ยังไงก่อนจะไปชมนะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์พิมพ์ด้วยนะคะ แล้วไปรับชมกันดีกว่านะคะว่าที่ท้องฟ้าจำลองนั้นจะมีอะไรน่าชมบ้างนะคะ ตามพิมมา
Why no one play with me? So boring.
อ๋อ no one play with me he said เสวะ ชั้นบนสุดเป็นเรื่องของอวัยวะนะคะ หูตาจมูกปาก ซึ่งพิมพ์ไม่ได้อยู่นานนะคะ เลยไม่ได้ถ่ายรอบๆให้นะคะ เพราะว่ากลัวจะไม่ทัน ไปชมท้องฟ้าจำลองนะคะ หู ตา ชั้นถัดมานะคะ เป็นชั้นเด็กเล่นเลยค่ะ ชั้น soft play area นะคะ ซึ่งศิวากับอัญญานี่ร้องว้าวเลยนะคะ แบบสนุกมากแล้วก็ใช้เวลาเล่นตรงนี้ค่อนข้างจะนานกว่าชั้นอื่นๆนะคะ Come on, Anya. You want to go to tunnel? <laughs> Oh, be careful. ว้าว สวยจังเลยลูก ขยาวนะคะ เด็กๆสนุกกันมากเลยวันนี้ <laughs> ตอนนี้เราอยู่ชั้นที่ 6 นะคะ ชั้นที่ 7 รู้สึกว่าจะเป็นพวกเรื่องหูตา จมูกปากอะไรอวัยวะอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็มาชั้น 6 ก็เป็นชั้นของเล่นเด็ก ซึ่งอัญญาไม่ยอมออกเลย บ่าย 2เราต้องไปดูดาวแล้ว เหลือเวลาอีกครึ่งชั่วโมง ยังไม่ได้ไปดูไดโนเสาร์เลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวจะต้องไปดูไดโนเสาร์แล้ว ไดโนเสาร์ก็ต้องน่าจะเป็นอีก 15 นาทีได้ อัญญา do you want to go out now? Do you want to go look dinosaur? Huh? Do you want to go look dinosaur? No. กำลังสนุกเลยตรงนี้แต่ว่าเราจะไม่มีเวลาแล้ว เพราะว่าจะไปดูดาวบ่าย 2แล้ว เดี๋ยวจะต้องไปหาคุณสามีก่อน <laughs> ชั้นนี้จะเป็นชั้น insect นะคะ พวกแมลงอะไรทั้งหลายทั้งแหล่ น่ามันมาก สีหวา say hello ลูก
Hello.
<laughs> คือจะบอกว่าคงจะยุ่งอะไรเงี้ย ตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจหมดสิว่า
We got see, you know what? You know what?
That's what's it called? A mantis, praying mantis.
You know what? What's that?
Yeah, that's where the bugs live underground.
Whoa.
Yeah, come this way. So we're going here.
See, look, I got
Dinosaur.
So cute. That one is me. Oh no.
Yeah. Oh, they're fighting. What are they doing? Oh, that's how they find fossils. You know, that's a big ball.
What is it? เรียบร้อยแล้วไดโนเสาร์มา ไดโนเสาร์ที่สุดท้ายนะคะ เราก็กำลังจะกลับบ้านกันแล้ว โอ้ไดโนเสาร์ คนไม่เยอะดูท้องเขาดูดาวไม่ได้ดูจบดูประมาณแค่ประมาณ5 นาที 10 นาที เพราะสาวน้อยร้องไห้ก็เลยต้องรีบออกมา แล้วก็ลูกชายก็อยากดูไดโนเสาร์นะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ยังไงฝากเพื่อนๆกด subscribe กดไลค์กดแชร์พิมพ์ด้วยนะคะ แล้วก็ see you later bye bye.